สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนากข41นะครับเป็นอีกหนึ่งแปลงที่ ใกล้เคียงกับของต้อมนะคือเขาว่าน่าจะก่อนต้อมประมาณ 10-15 วันนะครับนี่ตอนนี้ก็เริ่มออกแล้วเริ่มจะก้มไม่เริ่มออกเนาะเริ่มจะก้มไอ้ที่เพิ่งออกก็เพิ่งออกนะครับเนี่ยครับโดนแมลงบั่วมันจะเป็นอย่างนี้เลยทุกแปลงเลยครับมันจะยุบหายไปเยอะนะครับโดนแมลงบั่วกข41ในฤดูกาลนี้นะถ้าไม่โดนแมลงบั่วนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับทำกันเยอะเหมือนกันนะกข41นะครับ เนี่ยครับดูรวงครับรวงอ่ะคือต้องบอกว่า มันเล็กเพราะว่าโดนแมลงบั่วเหมือนของต้อม JB อ่ะมันก็จะมีใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับเนี่ยแปลงนี้ก็ได้เก็บเกี่ยวอยู่แล้วนะครับประมาณนี้ก็ยังสวยนะครับสวยอยู่ นะครับยังได้อยู่นะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเผลอๆอาจจะเกี่ยวพร้อมต้อมหรือเปล่าอาจจะห่างกันสักไม่ถึงอาทิตย์หรือเปล่าไม่รู้เนาะกข41เนี่ยทำได้ทุกฤดูเลยแต่ที่แถวบ้านต้อมเขาทำกันนะครับ จะเกี่ยวกับเรื่องของ ต้นเดือนมีนานะครับต้นเดือนมีนาจะหว่านกันเยอะนะครับหรือปลายกุมภาเนี่ย จะเริ่มทำกข41กันเยอะนะครับให้มาเกี่ยวในช่วงสงกรานต์นะครับก่อนสงกรานต์นะครับอะไรประมาณนี้เนาะแต่แปลงเนี้ย ต้อมมองดูแล้วนะครับไม่แน่อาจจะได้เก็บเกี่ยวนะก่อนสงกรานต์นะครับเดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าเขาจะเหลืองไวไหมนะครับแต่ในฤดูกาลเนี้ยเขาขยื่นนะครับจากปกติกข41อ่ะเขาจะเกี่ยวอยู่ในเรทประมาณ100วันไม่เกิน105วัน นะครับไอ้ตรงเนี้ยต้องไม่รู้ว่ากี่วันแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนับวันไม่ได้นะครับเกี่ยวกับฤดูกาลนี้นะครับขอแค่ว่าให้ข้าวเริ่มเหลืองนะครับปล่อยน้ำทิ้งแล้วไม่เกินอาทิตย์ก็เกี่ยวได้เลยนะครับอาจจะก่อนสงกรานต์หรือหลังก็เดี๋ยวดูนะครับเหมือนของต้อมเลยใกล้ๆเคียงกันนะครับโดนแมลงบั่วก็จะเหมือนกันครับนี่ นะครับ ห่างๆนะครับห่างๆแต่ถือว่า ยังสวยนะยังได้ขึ้นมาขนาดนี้นะครับนี่แถวบ้านต้อมโดนกันหมด นะครับโดนกันทุกเจ้านะครับไม่ต้องกลัวว่าแปลงไหนไม่โดนแมลงบั่วนะครับโดนทุกเจ้านะครับ แต่ก็สวยนะครับนี่ เนี่ยครับ น่าจะ ไม่แน่ใจว่าฉีดยาก้มไปแล้วแน่เลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะเขาจะฉีดในช่วงของข้าวกำลังจะเข้าน้ำนมนะครับเริ่มงวยหน่อยๆเป็นตัว R ก็เริ่มฉีดได้นะครับบางเจ้าสลัดเกสรก็ฉีดเลยนะครับก็อยู่ที่เทคนิคใครเทคนิคมันเนาะตรงนี้มันก็ต้องถามก่อนว่า ตอนนี้เขาเข้าน้ำนมแล้วนะครับเริ่มเข้าน้ำนมแล้วนะครับน่าจะฉีด นะครับน่าจะฉีดแล้วแหละนะครับหรือไม่ก็อาจจะอีกประมาณ 2-3 วันน่าจะได้ฉีดนะครับนี่ ไม่รู้ว่ากี่ไร่เหมือนกันนะตรงนี้เห็นปะยุบเลย เนี่ยยุบไปเลยนะครับนี่ เป็นเส้นไปเลย โดนบัวนะครับโดนบัว นี่ครับกข41นะครับฤดูกาลหน้าอย่างที่บอกว่ากันใหม่นะครับพันธุ์ไหนที่ทำแล้วมันไม่ได้ดีอ่ะมันเกี่ยวกับเรื่องของโดนแมลงบั่วด้วยโดนเชื้อราด้วยนะครับรอให้รอดบั่วไปก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาทำสู้กันใหม่อีกทีนึงนะครับเป็นเหมือนกันหมดทุกที่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับโดนเหมือนกันหมดเลยแถวบ้านต้อมนะแต่ที่อื่นไม่มีแมลงบั่วข้าวเขาก็สวยนะครับข้าวก็สวยนะครับบ้านต้อมมีแมลงบั่วเยอะนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจะหว่านในช่วงปลายกุมภานะครับต้นเดือนมีนาเนี่ย แถวบ้านต้อมหว่านก็ขอ41กันเยอะนะครับในช่วงนี้นะครับแล้วก็ไปเก็บเกี่ยวช่วงสงกรานต์นะครับก่อนสงกรานต์นะถ้าอากาศไม่เปลี่ยนแปลงจะได้เกี่ยวก่อน นะครับก็ ลองนับวันคำนวณวันกันดีๆนะครับอย่างที่บอกราคาข้าวตอนนี้ 5,000 กว่าถึง 6,000 ราคาข้าวไม่ดีนะครับเราก็เน้นให้ข้าวได้เยอะแต่ดันมาโดนแมลงบั่วนี่แหละครับปัญหาฤดูกาลเนี้ยก็ อย่างที่บอกนะครับว่า ได้กันไม่ดีทุกเจ้าเลยครับฤดูกาลหน้าว่ากันใหม่เนาะช่วงฝนมันก็จะปรับฟื้นขึ้นมาได้นะครับ นี่ครับต้นก็จะเล็กเห็นไหมเพราะเขาโดนแมลงบั่วเยอะเห็นไหมมันก็หาย เนี่ยโดนเหมือนกันโดนก็เหมือนต้อมเลยนะครับหว่างต้อมประมาณ10ประมาณ2อาทิตย์ได้เนี่ยประมาณ10วันนะมั้งเนี่ย นะครับประมาณนี้นะครับวันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับกข41นะครับแถวบ้านต้อมนะครับต้อมเดินมาถ่ายคลิปนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะครับส่วนพี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนนะครับ เร่งรากแตกกอนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมีพันธุ์ข้าวนะครับ พิมพ์มาในข้อความต้อมดื้อได้เลยมาสอบถามได้หรือเป็นกำลังใจให้ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ในช่องทางของ YouTube นะครับ 0994199366 0994199366